เห็นไหม นั่นแหละ นะครับ แต่ละโตโยต้ามันก็แปลอีกอย่างนะครับ อีซูซุมันก็แปลอีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนยี่ห้อนะครับ มันเป็นแบบยี่ห้อนะครับ ไปบอกว่ามันเป็นบุคลิกหรือว่าเสียบุคลิกมันคงไม่ใช่นะครับ นะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นเอกลักษณ์บุคคลนะครับ เอกลักษณ์บุคคลเหมือนจำเลยไงนะครับ เห็นไหมนะ นะครับ คุยไปคุยมาคาก หาขวดมานะครับ หาขวดมาใส่นี่นะครับ นะครับ เอกลักษณ์ของจำเลยมันเป็นอย่างนั้นนะครับ คุยไปคุยมานะครับ เอานิ้วเขาล้วงข้างในนะครับ เกียร <laughs> อย่างนี้นะครับ มันเป็นเอกลักษณ์และบุคลิกนะครับ พูดไปพูดมาเดี๋ยวจนเบื่อ นี่นะครับ นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เอกลักษณ์ของลุงคือนะครับ ส้นตีนเสยคางจ้านะครับ สวนยางนะครับ ล้างกับประปาล้างก็พอกันนะครับ พิรุธมันชัดเจนถูกต้องนะครับ นั่นแหละนะครับ แล้วจะให้เด็กมันขึ้นเขาได้ยังไงนะครับ เห็นไหม แล้วจะให้เด็กมันตามปลาส้มได้ยังไงนะครับ แล้วการเดินไปตามหาของจำเลยไม่เดินไปกับใครเลยนะครับ ไอ้อย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่านะครับ เดินหานะครับ ประตูเรือนจำนะครับ เห็นไหมล่ะ อย่างนี้นะครับ เดินหาประตูเรือนจำนะครับ ค่ะ คุณลุงครับ บักจำเลยนะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับ โอ้ น้ำไม่อาบค่ะ <laughs> นะครับนะ คุณวัฒนาพรนะครับนะ จริงๆนะ มันน้ำไม่อาบนะครับ บ่อยๆนะครับ ทำเสียงไอ้เตี้ยด้วยนะครับนะ เพื่อนๆ <laughs> นะครับนะ นี่นะครับ ตัวละ100 บาทนะเพื่อนๆ นะครับ มีไซส์นะครับ ตั้งแต่นะครับ น้ำหนัก 90 นะเพื่อนๆ อันนี้น้ำหนัก 90 นะครับ มันเอาชุดเล็กๆมาชุดหนึ่งไปแขวนนะ ไม่ได้ขายเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ FC นะของไอ้นั่นนะครับ น้ำหนัก 90 กันทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะ เจ้าปู่เจ้าป่วยนี่นะเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาเป็นนะครับ ผู้นำแก๊งแล้วนะเพื่อนๆ นะครับนะ นะครับ พูดไปเหมือนจะร้องไห้ไปด้วยเนี่ยนะครับ ลุงมงคลก็เงือดมันหลายนะครับเนาะ นะครับนะ เงือดหลายนะครับ กับไอ้นี่นะครับนะ ไอ้เสียงอ่ะ นับวันเนี่ยยิ่งเหมือนค่ะ ว้า นะครับนะ เข้าท่าดีนะครับ นี่แหละ การนัดแม่ เขาเรียกว่าล่อเสือออกจากถ้ำนะครับ เอาเด็กไปเนี่ยมันอุ้มมาแล้วมันไม่ได้เอาไปขึ้นปล่อยบนเขา นะครับ ที่มันต้องเอาออกไปที่อื่นก่อนถ้ามันเอาไปปล่อยบนเขานะครับทีมทนายเขาบอกว่าเขาได้อะไรอ่ะนะครับประโยชน์จากที่เด็กอุ้มเด็กแล้วเอาไปปล่อยบนเขาเขาได้อะไรนะครับมีประโยชน์อะไรนะครับ มันไม่ได้เอาไปปล่อยบนเขานะครับ มันอุ้มเด็กแล้วนะครับมันก็ส่งต่อให้ใครสักคนเนี่ย นะครับผู้ชายคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่สร้างบ้านใหม่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้มีส่วน คือมาจากถิ่นอื่นเนี่ยมาจากถิ่นอื่นแล้วมาพักอยู่ตรงนี้มารอรับนะครับมารอรับเด็กแบกแล้วไปแวะต้นไผ่แล้วไปไว้ใต้สะพานแล้วก็มีคนมารับช่วงต่อไป นะครับผู้ชายคนนั้นอาจจะออกไปตอนนั้นเลยก็ได้ไปกับรถอ่ะ นะครับไอ้รถที่อยู่ก็รอไง นะครับ ไอ้รถที่อยู่นะก็รอไงครับ นะ รถที่มาจะมารับอ่ะก็รออยู่แล้วก็โทรไปบอกมารับเลยผู้ชายคนนั้นก็พาขึ้นรถไป นะครับ แล้วก็เอามาส่งใต้สะพานนั่นแหละ นะครับ แล้วจำเลยอาจจะเป็นคนที่รับช่วงต่อจากใต้สะพานขึ้นไปภูเหล็กไฟก็ได้ นะครับมันเป็นช่วงเป็นต่อนะครับเห็นไหม การกระทำมันไม่ทำคนเดียวไม่ได้ นะครับถ้ามันเอาไปซ่อนไว้แล้วมันจะไปปล่อยบนเขาเป็นไปไม่ได้ถ้ามันลักออกจากบ้านแล้วมันวิ่งขึ้นเอาไปไว้บนเขามันเป็นไปไม่ได้ มันต้องเอาไปกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวลุงมงคลนะก็ไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับว่า นะครับตอนนี้เดี๋ยวถึงไหนนะครับจำไว้นะครับเนาะ จำให้หน่อยนะครับถึงว่ากำลังขึ้นเขานะครับเนาะนะครับไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ